หนึ่งคำ หนึ่งพยางค์เท่านั้น สวัสดีค่ะ เรียนภาษาสวีเดนเบื้องต้นกับโค้ชลินในวันนี้เราจะมาฝึกคำศัพท์หนึ่งคำและหนึ่งพยางค์ คลิปนี้เหมาะสำหรับมือใหม่สุดๆนะคะ เพราะว่าเราจะเรียนรู้ไปทีละหนึ่งคำ และในหนึ่งคำก็จะมีแค่หนึ่งพยางค์เท่านั้น หนึ่งพยางค์ก็หมายถึงว่ามันมีสระแค่หนึ่งตัว มีแค่หนึ่งเสียงเท่านั้นนั่นเองค่ะ เป็นคำที่สั้นที่สุดเท่าที่จะสั้นได้ในคำศัพท์หนึ่งคำนั่นเองค่ะ ก็คือหนึ่งพยางค์ในหนึ่งคำ พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ คำแรก Hej Hej สวัสดี Ja Ja ใช่ หรือค่ะ หรือใช่ค่ะ Nej Nej ไม่ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ค่ะ Tack Tack ขอบคุณ Bra Bra ดี Jag Jag ฉัน Min Min ของฉัน Du Du คุณ Din Din ของคุณ Vi Vi พวกเรา Ni Ni พวกคุณ Han Han เขา Hon Hon หล่อน Dom Dom พวกเขา คำว่าดม เขียน D E แต่ออกเสียงดมนะคะ แปลว่าพวกเขา Den Den มัน Rätt Rätt ถูก Fel Fel ผิด Fin Fin สวย Ful Ful น่าเกลียดหรือขี้เหร่ Frisk Frisk แข็งแรง Sjuk, sjuk ป่วย Hit, hit ที่นี่ หรือนี่ Dit, dit ที่นั่น Där, där ที่นั่น Här, här ที่นี่ Nu, nu ตอนนี้ Ny, ny ใหม่ Lat, lat ขี้เกียจ Rik, rik รวย Ren, ren สะอาด Dag, dag วัน Natt, natt คืน Och, och และ Men, men แต่ Kort, kort สั้น Lång, lång ยาว Tänk, tänk คิด ก็คือคิดนะ คิดดูนะ หรือคิดสิ Åk, åk ไป ไปซะ ไปเลย บอกให้ไปนั่นเองนะคะ Ät, ät กิน กินซะ Kom, kom มา มานี่ ประมาณนั้นนะคะ Gå, gå ไป Sitt, sitt นั่ง Ligg, ligg นอน หรือนอนลง คำว่า ligg เรามักจะได้ยินบ่อยๆ เวลาเขาใช้กับน้องหมาที่บ้านนะคะ ออกคำสั่งให้น้องหมานอน เขาก็จะบอกว่า ligg แล้วน้องหมาก็จะนอนลงนั่นเอง ligg นอนหรือนอนลง Sov, sov นอนซะ นอนได้แล้ว Va, va ฮะ อะไรนะ Vad, vad อะไร När, när เมื่อไหร่ Hur, hur ยังไง Vem, vem ใคร Var var ที่ไหน Bord bord โต๊ะ Säng säng เตียง Glas glas แก้วหรือกระจก Barn barn เด็กหรือลูก Vän vän เพื่อน Sked sked ช้อน Bok bok หนังสือ Plast plast พลาสติก เดี๋ยวคำต่อไปนี้คล้ายกันมากนะคะ สลับที่ตัวอักษรบางตัวแค่นั้น Plats plats สถานที่ เมื่อกี้ plast ลงท้ายด้วยเสียงกระซิบทอทหาร คำนี้ plats ลงท้ายด้วยเสียงกระซิบสอเสือ ต่างกันนิดเดียวนะคะ แต่ความหมายคนละความหมายนะคะ เมื่อกี้ plast แปลว่าพลาสติก ส่วน plats แปลว่าสถานที่ Tid tid เวลา Rum rum ห้อง En en หนึ่ง Två två สอง Tre tre สาม Fem fem ห้า Sex sex หก Sju sju เจ็ด Kopp kopp ถ้วย Ram ram กรอบ เช่นกรอบรูปนะคะ เขาใช้คำว่า ram Skärm skärm หน้าจอ เช่นหน้าจอมือถือเขาก็ใช้คำว่า skärm Bank bank ธนาคาร Hand hand มือ Arm arm แขน Fot fot เท้า Hus hus บ้าน Mat mat อาหาร มัน มัน ผู้ชาย เชย เชย สาว หญิงสาวนั่นเองนะคะ อุง อุง หนุ่มสาว อุง อุง เตาอบ คล้ายกันมากนะคะ เสียงกระซิบที่ท้ายคำเป็นงองู อุง แปลว่าหนุ่มสาว แต่ถ้า อุง เสียงกระซิบที่ท้ายคำเป็นนอหนูนะคะ อุง แปลว่าเตาอบค่ะ El El ไฟฟ้า Fläkt Fläkt พัดลม Är Är เป็นอยู่คือ คำนี้มีสามความหมาย เป็นก็ได้ อยู่ก็ได้ คือก็ได้ จะแปลคำไหนก็ขึ้นอยู่กับบริบทในประโยคนั้นนั่นเอง Gör Gör ทำ Kan Kan สามารถ หรือสามารถทำได้ ทำได้ Vill Vill ต้องการ Bor Bor อยู่ หรืออาศัยอยู่ Bor เป็นการอยู่ถาวร กินอยู่ที่นั่นนะคะ Lån Lån เงินกู้ Katt Katt แมว Hund Hund สุนัข Sol Sol ดวงอาทิตย์ หรือพระอาทิตย์ Sår Sår แผล หรือเพาะก็คือเพาะเมล็ดหว่านเมล็ดนะนะคะ มีสองความหมายนั่นเองนะคะคำว่า sår ถ้าแปลว่าแผลเขาจะเป็นคำนาม แต่ถ้าแปลว่าเพาะหรือหว่านเมล็ด เขาจะเป็นคำกริยา Jord Jord โลก หรือดิน แปลว่าโลกก็ได้ แปลว่าดินก็ได้นะคะ ดินที่เป็นพื้นดิน ดินที่ใช้เพาะปลูกนะคะ ดิน Ort Ort เมือง Gård gård ฟาร์มหรือสวน เช่นสวนผัก ฟาร์มเลี้ยงหมู อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็ใช้คำว่า gård Träd träd ต้นไม้ Trä trä ไม้ Träd กับ trä ต่างกันนิดนึงตรงที่ träd แปลว่าต้นไม้ก็คือเขายังมีชีวิตอยู่นะคะ แต่เมื่อต้นไม้ตัดลงมาแล้ว เขาเรียกว่า trä เป็นไม้เฉยๆ ไม่มีชีวิตแล้วนะคะ ตัดมาแล้วนะ สามคำสุดท้ายค่ะ Järn järn เหล็ก เหล็กที่เป็นเหล็กหรือโลหะนะคะ järn เหล็ก หรือธาตุเหล็กก็ järn เหมือนกันนะคะ Tyg tyg ผ้า คำสุดท้ายค่ะ Dygn dygn ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้คำศัพท์ง่ายๆ หนึ่งคำ หนึ่งพยางค์ ลองนำไปฝึกกันดูนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ